ที่สุดแล้วเมื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินไปไม่ถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีภายหลังที่ประชุมร่วมรัฐสภามีมติโหวตคว่ำด้วยคะแนนเห็นชอบ 324 เสียงไม่เห็นชอบ 182 เสียงและงดออกเสียง 199 เสียงจนคะแนนเห็นชอบถึง 375 เสียงทำให้ไม่สามารถดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศได้สำเร็จ
เห็นชอบไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
โดยจังหวะต่อไปของพรรคก้าวไกลได้เตรียมหารือกับ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งว่าจะเดินหน้าเสนอชื่อพิธาให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตอีกครั้งหรือไม่เพราะขณะนี้ความเคลื่อนไหวจากขั้ว 188 เสียงพยายามเสนอข้อบังคับการประชุมเกี่ยวกับญัตติที่ระบุว่าหากที่ประชุมเคยตีตกชื่อพิธาไปแล้วจะไม่สามารถนำกลับมาพิจารณาได้อีกครั้งที่สำคัญต้องจับตาไปที่ท่าทีของพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองอันดับ 2 จะออกมาเป็นอย่างไรเพราะมีความชอบธรรมขึ้นมาเป็นพรรครวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลแทน
ขออนุญาตเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
โดยเฉพาะหากพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคก้าวไกลต่อไปก็ต้องเผชิญหน้ากับโจทย์เดิมคือหาเสียงสนับสนุนจากสวให้ได้อย่างน้อย 64 เสียงขณะเดียวกันก็มีกระแสว่าที่ผ่านมาแกนนำพรรคเพื่อไทยคนสำคัญได้ต่อสายเจรจาสวไว้ล่วงหน้าแล้วแต่ก็มีความเคลื่อนไหวจากสวออกมาว่าในสมการนี้ต้องไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยดังนั้นหากพรรคเพื่อไทยยังจับมือแน่นกับพรรคก้าวไกลก็เป็นไปได้สูงว่าแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยจะไม่ไปถึงฝันเช่นกันแต่หากพรรคเพื่อไทยไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมจัดตั้งรัฐบาลก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเจอกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทันทีถึงแม้แกนนำพรรคอีกส่วนเชื่อว่าพรรคจะกอบกู้ความนิยมกลับมาได้ภายหลังแต่ในระยะยาวปฏิเสธไม่ได้ว่าต้นทุนทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยจะหายไปแน่นอนทำให้ขณะนี้หลายฝ่ายก็โฟกัสไปที่ทักษิณชินวัตรจะกำหนดทิศทางให้พรรคเพื่อไทยอย่างไรเพราะอีกด้านก็มีเดิมพันต่อการกลับบ้านของตัวเองด้วย นอกจากนี้หากเลือกสูตรพรรคเพื่อไทยพลิกขั้วจับมือกับกลุ่ม 188 เสียงจะได้เพิ่มเสียงไปที่ 329 เสียงทำให้ขั้วนี้ต้องการสวอีก 49 เสียงก็จะผ่านเกณฑ์ 376 เสียงสำเร็จสำหรับสูตรข้ามขั้วการตั้งรัฐบาลนี้พรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องจับมือกับทุกพรรคใน 188 เสียงเพราะหากรวมเสียงมาทุกพรรคก็ต้องเจอกับเกมต่อรองโควต้ารัฐมนตรีเช่นกันอย่างไรก็ตามท่ามกลางกระแสการพลิกเกมเปลี่ยนขั้วสูตรตั้งรัฐบาลโดยการฉีก MOU 8 พรรคนั้นก็เริ่มมีกระแสศึกในพรรคพลังประชารัฐ 40 เสียงต้องชนกับพรรครวมไทยสร้างชาติ 36 เสียงเพื่อช่วงชิงโอกาสเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยภายหลังความสัมพันธ์ของบิ๊กเนมทั้งสองพรรค ยังไม่ลงรอยกันทั้งหมดถึงแม้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ประกาศวางมือไปแล้วก็ยอมเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยสามารถดึงพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมรัฐบาลได้โดยไม่มีสมการจับมือลุงเกิดขึ้นส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็มีเสียงเชียร์จากคนรอบกายให้ตัดสินใจเดินหน้าตั้งรัฐบาลพร้อมดึงสสมาร่วมกับพลังประชารัฐเพิ่มเติมแต่ในเรื่องนี้ก็เป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายืนยันแล้วว่าพรรคไม่มีแนวคิดเสนอตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยขณะเดียวกันเมื่อพลเอกประวิตรยังอยู่ในสมการทางการเมืองแต่หากจำกันได้ก่อนการเลือกตั้งแพทองธารชินวัตรเคยประกาศไว้ช่วงหาเสียงแล้วว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่จับมือกับสองลุงแน่นอนทำให้มีกระแสข่าวออกมาตลอดว่าพรรคพลังประชารัฐจะมีการขยับสูตรเกิดขึ้นเพื่อเปิดทางไม่ให้พรรคติดเงื่อนไขอื่นใดหากต้องร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยในอนาคตดังนั้นการพ่ายแพ้ในเวทีการโหวตนายกของพิธาก็ต้องจับตาเพิ่มเติมว่าสถานการณ์ต่อไปจะขยับไปถึงการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยหรือไม่เพื่อก้าวไปถึงเงื่อนไขการปัดฝุ่นดีลการจัดตั้งรัฐบาลสูตรใหม่ท่ามกลางสิ่งที่หลายฝ่ายประเมินว่าจะมีเดิมพันการกลับบ้านจากคนแดนไกลในอนาคตไปด้วย